ที่เราทอดไว้เห็นไหมคะ โปะราดลงมานะ สวยๆ เป็นยังไงคะ ข้าวหน้าไก่ หน้าตาดีแสน สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นันจะมาทำข้าวหน้าไก่ให้ทานกันนะคะ เมื่อครู่เพิ่งหลบฝนจากสวนมานะคะ ฝนไม่เป็นใจ แม่นันกะว่าจะหืมวันนี้เพิ่งได้แดดดีๆ พอตั้งโต๊ะเท่านั้นแหละค่ะ ฝนมาเลยก็เลยต้องย้ายมาตรงนี้นะคะ วันนี้เราจะมาดูวิธีทำข้าวหน้าไก่แสนอร่อยกันนะคะ แต่ก่อนอื่นน่ะ กดไลค์ กดแชร์แบ่งปันไปทั่วๆกันนะคะ เราจะได้มาทานพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวแม่นันล้างกระทะแป๊บหนึ่ง ข้าวหน้าไก่ทำง่ายง่ายนะคะ วันนี้แม่นันใช้ไก่นะคะ หนึ่งกิโล ตัวเนื้อไก่เนี่ยเรานำมาหั่นเต๋านะคะ แล้วก็หมัก หมักด้วยอะไร หมักด้วยน้ำตาล เกลือ น้ำมันงา ซีอิ๊วขาว เท่านี้เองนะคะ เอ่อ ไว้ในตู้เย็นอย่างน้อย หนึ่งชั่วโมงนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ได้ยินเสียงฝนไหมคะ ไม่เป็นใจเลยว่าจะถ่ายในสวนสวยๆสักหน่อย ก่อนอื่นนะคะ เรานำตัวหอมใหญ่ ลงไปผัด จนใสเลยนะคะ ถ้าใครมีเอ่อรากกระเทียม <laughs> เนี่ย เห็นไหมดูเดี๋ยวนี้แม่นันพูดจา ถ้าใครมีนะคะ รากผักชีกับกระเทียมนะคะ ลงกระทะก่อนได้เลยนะคะ แต่วันนี้ ในตู้เย็นแม่นันหมด เราใช้หอมใหญ่ หอมใหญ่ก็หอมมาก เหมาะสำหรับเมนูนี้นะคะ เราผัดเขาจน ตัวหอมเนี่ย ขึ้นใสๆนะคะ ตัวหอมก็หั่นเต๋าเหมือนกันนะคะ ทุกอย่างหั่นเต๋าหมดเลย เห็นไหมคะ เขาเริ่ม เริ่มจะใสๆละ เห็นไหมคะ พอเขาเริ่มอ่อนตัวปุ๊บเนี่ย เขาก็จะเริ่มใส จากนั้นนะคะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำมันน้อยไปหน่อย เราก็เพิ่มน้ำมันได้ พอใส่ได้ระดับนี้ปุ๊บ เราใส่ตัวเนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ อันนี้เราใช้อกไก่นะคะ ใช้อกไก่จะได้เนื้อล้วนๆ ทำไปเลยเมนูนี้อร่อยเด็กๆชอบ ไม่เฉพาะเด็กๆอะค่ะ คุณพ่อเขาก็ชอบ เราอย่าเพิ่งไปคนเขามากนะคะ เดี๋ยวเขาจะคาว เพราะว่าเขายังไม่สุก เราช่วยเขานิดนึง โดยการใส่น้ำเปล่าเล็กน้อย นะคะ หอมมาเลย ไก่เขาจะนุ่มไวค่ะ เมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยเชื่อแม่นัน ไม่ได้เจอกันนานเลยใช่ไหมคะ ถ้าแม่นันพูดอะไรผิดไป หรือพูดอะไรที่สลับคำกันนะคะ อย่าถือสานะคะ เป็นเพราะโควิดค่ะ ตั้งแต่แม่นันเป็นลองโควิดเนี่ย สังเกตตัวเองเนี่ย จะพูดอะไรแบบสลับไปสลับมา หรือบางครั้งเนี่ยนึกตั้งนานกว่าจะนึกออก อย่างเช่นจะพูดรากผักชีเห็นไหมคะ แม่นันก็ไปพูดเป็นรากกระเทียมอะไรพวกนี้ค่ะ คือคนที่เป็นลองโควิดเนี่ย อาการที่จะตามมาก็คือ ความจำเนี่ย จะสั้นลงนะคะ แล้วก็ จะคิดจะทำจะทำอะไรเนี่ย โดยการพูดเนี่ยจะช้าลงหรือไปสลับไปมานะคะ บางคนก็จะมีอาการผมร่วง และอาการที่ตามมาของคนที่เป็นมากๆก็คือ ถ้าร่างกายอ่อนแออยู่แล้วอะค่ะ มันจะกัดกินภายในเลย ไปตั้งแต่ตับไปไตไปทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลสุขภาพดีๆ ของแม่นันโชคดีตรงที่ผมไม่ร่วงนะคะ แล้วก็ เพียงแต่มีการเรื่องคำพูดเท่านั้นนะคะ ที่บางครั้งยัง จำหรือนึกอะไรไม่ออกจะช้ามากนะคะ พอเราผัดเห็นไหมเนื้อไก่จะฟูมากเลยนะคะ ถ้าเราได้ไก่สดๆ เห็นไหมคะ อกไก่สดๆ เห็นไหมคะ เนื้อไก่จะฟูมาก จากนั้นเรา เติมน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ อย่าให้มากไป อย่าให้น้อยไปนะคะ ถ้าน้อย ถ้ามากไปเขาก็จะดูหลงเหลง ค่ะ แล้วเรา รอเขาเดือดอีกรอบหนึ่งถึงจะมาปรุงนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ ถ้ามีฟองเราช้อนฟองออก ฟองพวกนี้ก็เกิดจากการที่เราเอ่อหมักตัวไก่ไว้นะคะ ไม่ได้สกปรกอะไรนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราปรับไฟเบาหน่อย เบาลงนิดนึงเพราะว่าเราจะมาปรุงกันละ นะคะ ปรุงด้วยอะไร เราปรุงด้วยน้ำตาล เกลือ และพริกไทยนะคะ อันนี้แม่นันผสมจะได้ ไม่เสียเวลา และถ้าใครที่เป็นมือใหม่นะคะ ใส่คนอเห็ดก็ได้ค่ะ นะคะ ใส่คนอเห็ดลงไปผสมก็ได้นะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ กะเอานะ กะดูกับปริมาณน้ำ กับปริมาณส่วนผสมที่เราใส่ลงไปนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันงา น้ำมันงาอย่าให้เยอะเกินนะ เพราะถ้าเมนูไหนน้ำมันงาเยอะเกินนะคะ กลิ่นน้ำมันงาจะนำ แล้วจะทำให้เสียอรรถรสในการทานนะคะ จากนั้นเราใส่ ซอสหอยนางรม นะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความเข้มข้น แล้วก็ซีอิ๊วอีกตัวหนึ่งที่แม่นันอยากแนะนำนะคะ นอกจากซีอิ๊วขาวธรรมดา เราใช้ตัว ซีอิ๊วตาดอกบ๊วยนะคะ ตัวนี้จะได้ทั้งรสชาติ แล้วก็ สีของตัวเมนูนี้ด้วยเห็นไหมคะ เขาจะออกสีแบบ น้ำตาลน้ำตาลแดงๆนะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่ายังไม่เข้มข้นสียังไม่ดำพอเนี่ย เราเติมซีอิ๊วดำได้นะคะ แต่ตัวนี้เขาจะให้รสชาติและความสวยของสีเหมาะกับเมนูน้ำแดงต่างๆนะคะ กระเพาะปลา เอ่อ เต้าหู้น้ำแดงอะไรพวกนี้ค่ะนะคะ เสร็จแล้วที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ย เหล้า เหล้าจีนแม่นันหาย แม่นันขโมยสามีมาเขาจะรู้ไหมไม่ทราบนะคะ เป็นบารันดีหรือเป็นไวน์แดงไวน์ขาวก็ได้ค่ะ ลงไปสักหนึ่งฝา อร่อยอร่อย เขาไม่น่าจะรู้หรอก สีโอเคไหม ถ้าลองชิมดูแล้วเนี่ย รสชาติโอเค สีโอเค เราก็ เหยาะตัวแป้งได้เลย ทำให้เขาข้นขึ้น แต่ถ้ารู้สึกว่า อม อยากได้สีแบบเข้มกว่านี้ เราตามด้วยซีอิ๊วหวานได้เลย ให้สีเขาเข้มข้นขึ้นเห็นไหมคะ โอ้ไหมปะ เนี่ยสีเขาก็จะ ประมาณนี้นะคะ อยากได้เข้มกว่านี้ไหม นะคะเสร็จแล้วพอเขาเดือดจัดๆนะคะ ดูนะ เราผสมตัวแป้งนะคะที่จะทำให้ตัวน้ำข้นขึ้นในนี้เนี่ยจะมีแป้งข้าวโพดสองส่วนนะคะ แป้งมันหนึ่งส่วนแล้วก็ใส่น้ำไม่ต้องเยอะ คนให้เขาเข้ากันทำไมแม่นันต้องใช้แป้งสองตัวเพราะว่า ตัวแป้งมันถ้าเราใช้แป้งมันตัวเดียวเวลาอาหารเขาเย็นตัวลงแล้วอะค่ะแป้งมันจะคลายความเหนียวนะคะเขาก็จะคลายความเหนียวออกไปแต่ถ้าเรามีส่วนผสมของแป้งข้าวโพดด้วยเนี่ยสองตัวเขาจะ balance กันเลย balance กันเลยนะคะ ทีนี้ พอน้ำเดือดจัดนะคะ เราค่อยๆหยอดตัวแป้ง แล้วก็คนไปด้วยนะอย่าปล่อยให้แบบตัวแป้งแข็งตัวนะคะ ถ้าเราไม่คนเนี่ยตัวแป้งเขาจะจับเป็นก้อน เหมือนทำน้ำราดหน้าค่ะ แล้วเราก็คอยดูว่า ตัวแป้งข้นได้ดั่งใจหรือยัง ข้นไปก็ไม่อร่อย ใสไปก็ไม่อร่อย ได้ไหม นะคะให้ได้น้ำประมาณนี้ อย่าให้ข้นไปข้นไปไม่น่าทานนะคะเดี๋ยวเขาเย็นตัวเนี่ยเขาจะข้นขึ้นอีก เท่านี้เองเห็นไหมคะง่ายมากเลย นะคะชิมได้ค่ะลองชิมดูก็ได้ถ้ารสชาติยังไม่โอเคค่ะตัวไหนเราเติมได้เลยเดี๋ยวขอแม่นันชิมหน่อยนะคะ อืมใช้ได้เลยอ่ะ ทำไมน้ำหนักมือดีขนาดนี้ อืมอร่อย อร่อยเลยนะคะ เท่านี้ค่ะแล้วเราก็ตักใส่ภาชนะใส่หม้อได้เลยเดี๋ยวแม่นันจะมาทอดไข่ดาว แล้วเราจะมาจัดใส่จานกันนะคะ แล้วเราก็ถ่ายใส่ภาชนะเลย น่าทานไหมคะเดี๋ยวแม่นันจะมาทอดไข่ดาว แล้วเราก็ทอดไข่ดาวค่ะ ข้าวหน้าไก่ต้องมีไข่ดาวโปะด้วยนะคะ วันนี้ไม่มีกุนเชียงไม่เป็นอะไร ระวังเดี๋ยวนะ ทีนี้เรามาทานกันนะคะ เต้นเต้นเต้นวันนี้ไม่มีข้าวกล้อง แต่เป็นข้าวไดโนเสาร์ อร่อยกิ๊กนะคะ แล้วเราก็ตักตัวสตูเนี่ยค่ะ ราดลงไปเลยค่ะ ชอบเยอะชอบน้อยนะคะ เราก็ราดไปเลยเห็นไหมเห็นความแบบใสของหอมไหมคะ นะคะไปเลยตักไปเลยหนุ่มๆเขาทานเก่ง ราดไปเลยเขาชอบฉ่ำๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยไข่ดาวที่เราทอดไว้เห็นไหมคะ โปะลงไปเลยค่ะ ได้แล้วข้าวหน้าไก่แสนอร่อย เราจะมาราดด้วยน้ำจิ้มตัวนี้นะคะ ทำง่ายๆ ซีอิ๊วหวาน น้ำส้มสายชู และน้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าติดขมนิดๆ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ลงไปช่วยนิดหนึ่งก็จะได้รสชาติที่อร่อยแล้วอย่าลืมหั่นพริกชี้ฟ้าสีแดงสีส้มลงไปด้วยนะคะ จากนั้นเนี่ย เราก็จะมาตัก ใครชอบอะไรเยอะน้อยเราก็ใส่ไปเลยค่ะ ราดลงมา อืม เท่านี้เองนะคะ ประดับจานอาหารด้วยใบไม้ริมรั้วเนี่ยค่ะ แต่นี่ทานได้นะคะ สวยๆ ลงไปนะคะ หรือมีผักชีผักอะไรที่เราชอบต้นหอม เราก็มาทานเป็นผักเคียงได้นะคะ วันนี้แม่นันทำง่ายๆให้ดูนะคะ จะได้ไม่ต้องกังวลว่าโอ๊ยต้องเตรียมอะไรเยอะแยะเลยนะคะ เป็นยังไงคะ ข้าวหน้าไก่ หน้าตาดีแสนอร่อย เพียงเท่านี้เราก็จะได้ข้าวหน้าไก่เมนูง่ายแสนง่ายนะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากนะคะ แล้วถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ขนมผักกาดใช้เถากล้วยของแม่นันนะคะ รอบต่อไปคือ สิบสอง ตุลาค่ะนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ